สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิพามาซ่อมพัดลมนี่นะครับเฮาเปลี่ยนนี่ครับเปลี่ยนแคปแล้วนะครับถอดแคปแล้วก็ยังใส่บ่ได้อืดๆคือเก่าอยู่ว่ามันเป็นนำแคปเนาะครับเนาะบ่แม่น มันก็ยังใส่บ่ได้เฮาเปิดสวิตช์เบิ่งครับ ครับมัน ดังค่อยๆนะครับหมุนช้าๆ ครับ เฮาสิมาเบิ่งว่ามันเป็นนำหยังนะเบิ่งบูชก่อนก็ได้ครับครับเป็นนำบูชบ่ถ้าบูชเป็นหยังแกนเป็นหยังเฮาสิเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะมาสอนนำกันเบิ่งครับ ครับเฮาก็สิเปิดสวิตช์เบิ่งนะครับเนาะปิด3นะครับ เสียงมีนะครับว่าไปนะครับเอามือซอยหมุนครับ ไปเสียงดังนะครับ อันนี้เป็นน้ำบูดครับสาเหตุมันก็เป็นน้ำบูดนะครับนี่นะครับมันค่อนได้นะครับแกนมันนี่ครับ นี่ครับเราจับเบิ่งมันค่อนได้นะครับ โอเคเราต้องแก้ไขที่บูด ครับเท่ากับพอปัญหามาแล้วนะครับพอว่ามันเป็นย้อนหยังนะครับ บูชนี่ก็หลวมนะครับ คือบูชบ่แน่นนะครับแล้วก็แกนมันใหม่ครับนี่บูชมันหลวมแกนมันก็สึกแน่นะครับนี่ นี่ครับเท่ากับที่ไปขัดให้มันสะอาดขยับแกนนิดนึงนะครับแล้วก็เปลี่ยนบูชใหม่นะครับบูชเอารุ่นนี้นะครับเอารุ่นนี้ครับ ครับถ้าเฮาใส่บูชใหม่นะครับเอาบูชรุ่นมีปีกนะครับมันจะยาวออกมานิดนึงนะครับมันจะซอยประคองให้แกนบ่สึกง่ายนะครับบ่หลวมง่ายนํโอเคเฮามาเปลี่ยนนะครับเนาะ ครับเฮาก็เอากระดาษทรายนะครับละเอียดนะครับขัด ครับเอาออกมาแล้วนี่ครับบูทเก่ามันนะครับเฮาก็เอาออกเฮาเอาบูทใหม่ใส่นะครับใส่เข้าไป ครับเฮาบูทเข้าไปแล้วเฮาก็เอาจาระบีทานะครับแล้วก็เอาเหล็กนี่ใส่นะครับเนาะ ครับ ถอดปลั๊กทุกเที่ยวเด้อครับเด้อ ครับเฮาก็เฮ็ดบูทเข้าคือเก่ามันนะครับมันสิแตกนิดนึงเฮาก็พยายามเฮ็ดให้เข้าได้คือเก่ามันสิแน่นได้ครับบัดนี้ แน่นแล้วมันก็สิใส่ได้นะครับเฮาบูทเข้าไปมันสิบ่ลกเล็กลกเล็กๆคือเก่านะครับบัดนี้ ครับ ลองเบิ่งประกอบเบิ่งครับบัดนี้เมื่อเราเปิดเปลี่ยนเสร็จแล้วก็เปิดดูนะครับเสียบปลั๊กเสียบเปิดโอ้หมุนติ้วๆเลยครับเดี๋ยวนี้โอเคนะครับ ใส่ไปก่อนครับ ครับหลังจากเข้าเฮ็ดแล้วนะครับไปจังซี่แหละครับพัดลมนะครับก็เสียบปลั๊ก ก่อนที่ซ่อมก็ถอดปลั๊กทุกเที่ยวเด้อครับเด้อเฮาสิเปิดเบิ่งเป็นบูทนะครับ ครับกดเกียร์3เลยครับ ครับ เย็นสวยๆครับ ครับ ครับบางที่เฮาว่าสิเปลี่ยนแต่แคปบ่ได้นะครับแคปตัว ไอ้เขาเรียกว่าคอมเพรสเซอร์มันนะครับ เฮาไปเห็นมันบ่หมุนเฮาก็ไปเปลี่ยนมันนะครับ บางเที่ยก็บ่ได้นะครับเพราะว่าบูทมันหลวมนะครับหรือว่าแกนมันสึกนะครับ เหตุจากที่แคปมันเสียก็ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือบูทนะครับบูทหลวมมันฝืดมันหมุนบ่ไปแล้วมันร้อนนะครับ บางที่ก็มันร้อนแล้วก็แคปเสียบางที่ก็คิวฟิวขาดนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญเฮามาเปลี่ยนบูทเปลี่ยนแบบนี้นะครับเด้อบ่ยากครับให้ลูกให้หลานหัดเปลี่ยนเอา เด้อครับเด้อเปลี่ยนให้พ่อให้แม่เฮาครับผม